TS 101 การบริหารงานขนส่ง สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงในการพิจารณาเลือกใช้บริการบุคคลภายนอก หรือที่เรามักจะเรียกกันว่า outsource นั่นเองค่ะ outsource จะถูกใช้บริการก็ต่อเมื่อเราไม่สามารถที่จะบริหารจัดการขนส่งของเราได้เอง หรือต้นทุนในการบริหารจัดการขนส่งของเรานั้นมีมูลค่าสูง จึงจำเป็นต้องใช้ outsource เพื่อเป็นทางเลือกในการบริหารจัดการต้นทุนและการให้บริการของลูกค้าค่ะ เรามาดูว่าหลักเกณฑ์การพิจารณาในการเลือกใช้บริการ outsource นั้นเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะในเรื่องของค่าขนส่ง ซึ่งจะเป็นต้นทุนจะต้องเปรียบเทียบ ระหว่างว่าเราจะใช้ outsource หรือเราจะบริหารจัดการขนส่งภายในของเรา ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูต้นทุนค่ะ ถ้าหากว่าต้นทุนนั้นมีปริมาณไม่มากเพียงพอ เราอาจจะใช้บริการของตัวเราเอง บริหารจัดการขนส่งของเราเอง แต่ถ้าหากว่ามันเกิดต้นทุนภายในที่ค่อนข้างสูง ถ้าหากว่าเราจะทำธุรกิจขนส่งด้วยตนเองนั้น เราอาจจะพิจารณา outsource เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เพื่อที่จะมาบริการลูกค้าของเรา ถัดมานะคะในเรื่องของเวลาขนส่งค่ะ แน่นอนล่ะค่ะ สินค้าที่อยู่ในระวางยานพาหนะนั้นเป็นเวลานานนั้นนะคะ ก็จะเป็นคลังสินค้าที่เรียกว่าคลังสินค้าเคลื่อนที่ แล้วเมื่อไหร่ที่คลังสินค้านั้นเป็นคลังสินค้าเคลื่อนที่ก็จะมีต้นทุนในเรื่องของคลังสินค้าขึ้น ฉะนั้นผู้รับจ้างขนส่งหลายรายที่เขาให้บริการนั้น เขาก็จะรวบรวมสินค้าให้มีปริมาณมากๆค่ะ เพื่อที่จะขนส่งไปในจุดหมายปลายทางที่เป็นจุดหมายปลายทางเดียวกัน ถัดมานะคะ สิ่งที่จะพิจารณาเพิ่มเติมก็คือ ความเชื่อถือได้ ความแน่นอน ความตรงต่อเวลาเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่ผู้ให้บริการจะต้องสามารถตอบสนองความต้องการของบริษัทได้ ทั้งด้านเวลาและความปลอดภัยของสินค้าค่ะ สามารถส่งสินค้าส่งมอบตรงตามเวลาและความสม่ำเสมอ จุดนี้เองก็จะเป็นจุดที่เราอาจจะต้องมาพิจารณาในการใช้บริการทางเลือก outsource ด้วยเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะ ความจุระวางบรรทุก รูปแบบของการขนส่งแต่ละรูปแบบมีความจุระวางบรรทุกแตกต่างกัน ฉะนั้นความเหมาะสมของรถบรรทุกที่ของเรามีอยู่กับของ outsource ที่อยู่ข้างนอกจะต้องสอดคล้องกัน เราก็มาพิจารณาในเรื่องของระวางที่ใช้ในการบรรทุกของเรามีมากน้อยเพียงใดนะคะ ฉะนั้นการเลือกรูปแบบที่จะขนส่งในปริมาณมากๆนั้น รูปแบบที่เหมาะสมที่สุดก็คงจะเป็นรูปแบบที่ขนส่งทางเรือและก็ทางรถไฟค่ะ ถัดมานะคะ ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของการเข้าถึงบริการค่ะ การเลือกใช้บริการขนส่งนั้นจะต้องคำนึงถึงความสะดวกในการเข้าใช้บริการ ถ้าหากว่าคุณใช้บริการทางด้านรถไฟฟ้านั้น มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของสถานี ซึ่งสถานีนั้นจะอยู่ห่างไกลจากในตัวเมือง ขาดความสะดวกสบาย และมีความยากในการเข้าถึง ฉะนั้นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ว่าเรายังจะเลือกใช้ผู้ให้บริการบุคคลภายนอก หรือเราจะจัดส่งสินค้าด้วยตนเองค่ะ ความถี่บริการนะคะ ความถี่ในการใช้บริการจะต้องคำนึงถึงการบริการที่เกี่ยวข้องกับสินค้าคงคลัง บริการขนส่งนะคะ ที่จะลดปริมาณสินค้าคงคลังลง เพราะสินค้าที่สั่งซื้อไม่ต้องรอคอยในเรื่องของยานพาหนะขนส่งนั้น มีความถี่สูงแล้วนั้น มันยังเอื้อไปยังระบบ Just in Time ด้วยนะคะ สุดท้ายในการเลือกใช้ผู้ให้บริการ outsource ก็จะพูดถึงความปลอดภัยค่ะ สินค้านั้นที่อยู่ในระหว่างการขนส่งอาจจะสูญหาย เสียหาย หรือการโจรกรรมเกิดขึ้น หรือยานพาหนะนั้นเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้สินค้านั้นเกิดความเสียหาย ดังนั้นผู้ที่เป็นผู้ขายอาจจะได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ การเลือกใช้บริการขนส่งจึงต้องจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในการให้บริการด้วย ก็ยังเป็นหลักในการพิจารณาว่า outsource ที่เราเลือกมาใช้บริการนั้นมีมาตรฐาน มีกระบวนการในเรื่องของการจัดการความปลอดภัยมากน้อยเพียงใดด้วยค่ะสำหรับ TS 101 ในเรื่องของหลักการพิจารณาการเลือกใช้บริการบุคคลภายนอกหรือ outsource ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม แล้วอย่าลืมติดตามรับชมใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ